ไอตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งเดียวที่สามารถแย่งเสาได้
<laughs>
โคตรเกลียดอะ
เอา แล้วกันค้างแล้ว
หึ
คือเราเห็นหน้าคุณค้างแล้วเราตอนนี้ตึกเครื่องเราก็ค้าง
นายเราช่วยแบก Pailinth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  ขึ้น expert ได้ละ
<laughs>
เห็นแล้วค้างเราขอรีบก่อน
อืมได้
เรากดปุ่มรีบไม่ได้มันค้างมันกดปุ่มรีบไม่ได้
เออเดี๋ยวเตะให้ไม่เป็นไร บ๊ายบาย
โอ้ย
อาเชิญเข้าใหม่อ่ะ โอเคนายปันปันฮัลโหล
Hello
เออเราเตะนายออกไป เตะนายออกไป
โอ้ฝั่งนั้นมีกบอ่ะ
กบอะไร จะอ๋อคือคงอะ ไม่เป็นไรของเรามีบลูคาริโอ เอ้ยอย่าแย่งร่างเราเด ไม่ โอ
งั้นเขาไปกลาง
้
<laughs> เอาลูเอาลูกค่ะโอเค
อ้าวลูกค้าไปป่าสวยงาม
<laughs>
คุณรู้หรือเปล่าว่ามีมีตัวที่คล้ายๆกบอยู่สองตัว
ฮะ ตัวไหน
มีอยู่สองตัวอีกตัวหนึ่งกบเกรียน
อีฟาร์มสองบ่อ
<laughs>
เกือบแย่งแล้ว
ถึงแม้เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวป่วย
เดี๋ยวช่วยฟาร์มช่วยฟาร์ม
ตามก็เถอะ
เฮ้ยมันมาแย่งเราก่อนเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
คุณรู้หรือเปล่าว่ากบกบกบเก็กโคงะตัวนี้เป็นกบเป็นเป็นกบเป็นกบที่คนอวยมากที่สุด
เฮ้ยมันใบ้เหรอ เออถอยก่อนถอยก่อนเลย
ตั้งแต่สตาร์เตอร์จินห้าก็ไปอีก
ผม โอ้ยทำไมเวลมันเยอะกว่าเราเฉย เอ้ยสวยได้อ้าว Pailinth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  แตกเอ้ยภูรินแตกภูรินล่างสองตายซะ
อุ๊ย
อ้าวอะไรวะ
ภูรินภูรินอ่ะคือร่างหนึ่งภูรินคือร่างสอง
อุ๊ยเอาชุดได้
ภูรินอ่ะคือร่างหนึ่งภูรินคือร่างสอง
มันสู้ไม่ได้อะเฮ้ยแอปซอป่าเฮ้ยแอปซอป่า
ส่วนร่างของภู ส่วนร่างของร่างของภูรินคือภูเฉยๆเลย
เจอแอปซอป่าแต่เรารู้จุดอ่อน
คือโคตรบาง
ขอขอผลไม้นะ
ได้ไปเลย ลูกค้ามาลูกค้าก็ป่าอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง เฮ้ยเอาดีนัวเลยนัวเลยนัวยับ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 ขึ้นแล้วก็แตกไอ้ซอยซอยซอยอ้าวจะเขาตาย
เอาลูกค้าตายอ่ะ สโลสโมก
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยวินอยู่นั่นแหละ
เอา
โอ้เรียบร้อย เออข้างบนเขาทำอะไรกันเนี่ยเขาวิ่งเล่นกันนะข้างบนเขาวิ่งเล่นกันนะ โอ้ยเรื่องเกมไม่สวยเท่าไหร่เลทเกมพลิกได้อยู่ เป็นเกมยังไม่หัวร้อนมาก เอ้ยลูกค้าไปป่าดิฟาร์ม ลูกค้าไม่ไปฟาร์มหรอกครับ ไปเจ้า
ขออนุญาตบอกว่า
อุ๊ย
โอ้เรียบร้อย
ภูไม่มาแล้ว
ไม่น่าเข้าไปเลย
เอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหไม่น่าชีวิตสั้นเลยแล้วเราจะเอาอะไรไปรอดวะเนี่ยเรามีฮิวอยู่หนึ่งอัน
อุ๊ย
เป็นไรเรายังมีลูกเบอร์รี่ อ่ะไอออสบอลไม่ยอมกลับบ้าน แอปซอมันทำอะไรแอปซอแอปซอแอปซอโอ้โหแอปซอไปแล้ว กล้ามันให้ได้สักตัวนึงอะไรก็ได้ นี่เนี่ย
โอ้ย
นี่มันล่วง ไอ้ต่อได้จะทำไปเราไม่ได้นี่นี่ โอ้วิวเจ็ดแล้ววะ ต่อวิวโคตรสูง เอ้ยสวยค่ะเอฟซอได้
โหสุดยอด
ไม่ธรรมดา ดูละตรงนี้ เราได้ทีละ
ขอพึ่งนะ
ทำต้นถึง ได้ไปเลยช่วยฝากได้แล้ว
อ๋อ
ไม่รู้เราลาดไปเราขอโทษก็ได้ อ้าวบูดิน เอฟ เค ใหม่เต่าเกิดแล้วยังไม่เอาอ่ะรอเวลเจ็ดก่อน แต่รอละเรียบร้อยเฮ้ยจะต้องอ้าวสโลสโมกซะด้วย
อุ๊ย สโลสโม
เอาลูกค้าไปทำอะไรอีก
<laughs>
เฮ้ยใจเย็น เรามาแย่งกันรับติงส์ บ้าน ให้ช่วยตีหน่อย ตีกันไหม แม่โอเคค่ะพลเฮ้ยเราได้เวลเจ็ดแล้วสวยงาม ถ้ามันจะมาเราเอาเรเซอร์บีมยัดหน้ามันเลย โอ้ยเอ้ยมันเดินกันเอ้ย เดินกระตุกกระตัก โอ้ไอ้เจ้าแอปซอมันช่างเหิมเกริม
อ้าว เฮ้ยใครตีอ่ะ
ปูรินอยู่ในนี้
ใครตีเต่าอยู่
เฮ้ยเราลาดได้นะ โอ้โห
อ้าวไม่ได้ไม่ได้
อะไร เฮ้ยเอาปูรินได้โอ้โหยังมี skill อะไรวะน่ะกิ้งของมันนะกิ้งลุ้นลุ้น
ฝั่งด้านบนไม่ได้โรตอม
น่าเบื่อโอ้โหซอมนี่โอเค ซอมมาทำไร
โอ้
ไม่เหลือ ลูกค้าต้องไปป่า ลูกค้าต้องฝืนมาเล่นล่างเดี๋ยวเราไปป่าดีกว่า ดีไหมดีไหม
<laughs>
เราไปป่าหนึ่งนะเดี๋ยวเรามา รับรอง สนุกแน่
อุ๊ย
โอเครอรอรอเวลเก้าก่อน จะชุดเหรอจะไม่ให้ชุดจะ โอ้ล่างมากันเต็มเลยเว้ย
โอ้ย อุ๊ยแอปโซโหดอ่ะ
ใจเย็นครับ เอ้ยเจ๊คุงะเนี่ยจะแย่งบ๊อบเราแบบหน้าได้
เสร็จแล้วแม่ ลองดูคลิป
โอ้ยเจ๊คุงะมันแย่งบ๊อบเราแบบหน้าได้เหอะ หน้าเลย อินเฟียระวังหลัง เออสวยสมน้ำหน้าไอ้เจ๊คุงะบ้า
<laughs>
เราไป เอาบานะดิ โหเรายังไม่ได้ประสบความเลยเหรอ ไม่ได้ฟังอะไรเอาเวลไม่ทันเขา เวลเขาสูงสุดที่เอฟเวลสิบเอ็ดเลเวลสิบเฮ้ยตามทันละอย่างนี้
นุ้ยโห
ได้นะ อะไรเหรอล่างมีอะไรปะ
เลือดลดเยอะมาก
ดูขึ้นแล้ว อ้าวมีไอ้ไอ้พูลิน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  แย่งเวลก่อน ตีกบน้ำมาทำไร ไม่เป็นไรผมมีอันตี
นุ้ยเขาก็มีอันติ
เอาเลยใส่เลยใส่เลย
นุ้ย
มาเร็ว เออตีสิ
อ้าว
เออนั่นแหละ
เฮ้ยลอยอยู่อะ
เดี๋ยวมาเก็บเตา เอ้ยไปช่วยกันเต่าให้มันตีหน่อยเอ้ยอย่าให้มันตีเต่าเรากำลังไปถึงแล้ว ไปแบบโอ้โหไม่ทันไม่เป็นไร
โอ้โหไม่ทัน
ได้อยู่ถอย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 
วาย
เออตายตายไปในเวลาสั้น
<laughs>
โอ้ยนี่มันจิ้งหลุดหลุดมาอีกแล้ว อ้าวหลบได้เฉย โอ้เพื่อนเราปล่อยอันติบาสุก้ายักษ์ ฆ่ามัน อัพซอมาอีกแล้วอะไรเนี่ยเอาเอฟซอก่อนเอฟซอเอฟซอพับ ไม่ได้ เล่นลุมอ่ะได้โลตอมสองตัวแล้วอ่ะ สู้ไม่ได้เลย โหเราต้องไปป่าแล้วแหละ ไม่ดูคาริโอเล่นเลนมา โอ้เพื่อน เพื่อเอาชีวิตรอดก่อนเถอะปล่อยป้อมมา
โอ้โห
ก็ต้องรอพีเกมด้วยนี่ งั้นมันก็ไม่ไหว รีบเอ้ยอย่าเพิ่งมันปาฏิหาริย์ได้
<laughs>
ทุกอย่างมันมีความปาฏิหาริย์เว้ย
มาเก็บบอลตรงนี้ไหม
อ้าวใครแย่งบัฟเราไป โอเคขอบคุณ อ้าวเก็บเลยไอ้ปิ๊ก
อ้าว
ไอ้ปิ๊กยิง ตรงนั้น
<laughs>
บอลอย่างเยอะ ลูค้าสวยชุดได้ สวัสดีอัพบอลมาทำไม โอ้เจ็บนะเจ็บนะ เจ็บซะ โอ้มันจะยิงอะไรเรานักหนาวะเนี่ย ไอ้ นี่มาอีกแล้วโอ้ไอ้นี่มันมาไว้ไล่ฆ่าคนอื่นไอ้แง่
อุ้ย
อันตีดิเออตายซะ
โอ้โห
พูดเลยเพื่อน
อย่าเพิ่งตายมีบอลตั้งห้าสิบ
ไอ้เบลบานะ เอฟเคไปแล้ว
อ่า
ไอ้ชูดิมันชูแปมไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยมันชูได้ไงอ่ะลูกตีมันอยู่อ่ะ ไม่โกงวะเนี่ย โลบอีกแล้วอ่ะ ไปไวเกินบางทีอ่ะ ไปกว่าเราอีก ไปโอ้โหเอฟซอมันเร่งเรา โอ้ยโคตรเกลียดเอฟซอเลยเฮ้ยวิ่งเร่งไปไหน ไปละ ตายซะนี่แตก ตองจะวิ่งไปไหนโอ้ ไป ตีเลย โอ้เจ็บ โอ้เราเหลือแค่ป้อมเดียวไปดิ มาอีกแล้ว
โอ้ย
เออรัดไม่ได้หรอก
เฮ้ยเขาได้
โอ้ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
ไอ้ายอย่าพึ่ง ตายแล้วอ่ะ
มาไล่เรา กูลินมันจะกิ้งไปไหนเนี่ยมันกิ้งอยู่นั่นแหละ เด็กโคตรเกลียดเลยกูลินไพลิน
หึ
กูลินเอฟซอยอ่ะ ใครก็ไม่รู้อ่ะ เด็กมีใครกันหาไหมอ่ะ หาโดนชุดอย่างน่าอนาถ
เพลงอะไรก็ไม่รู้ฟูลิน
ยับยับชุด
เนื่องจากว่าสามารถโหลดโปเกมอนเกมโปเกมอนจริงๆมาในมือถือเราได้แล้ว
โอ้ย เอา กระโดดไปไหนเนี่ย
report นิวเคลียร์ดีกว่า เอ เอฟ เค โอ้ยทำอะไรก็ไม่ได้ช่วยหรอกมัน damage เป็นล้านอ่ะ เอ็กซอมันโหดเกินไป นี่เอ็กซอมัน แบบ ดูดิ เจ็ดร้อยต่อร้อยแต้มอ่ะ พูดยังไงให้ชนะวะ
Ultimate Emulator ค้าง อ๋อ